มีใบดก ใบใหญ่ แข็งแรง ไม่ทิ้งใบง่าย เป็นพุ่มเป็นกอ สวยงามมากๆเลยค่ะ ลองทำดูนะคะ แนะนำให้กรอกใส่ขวด เก็บไว้ใช้ ก่อนจะรับชมคลิป ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านมาพบกับแอดมินช่องคุณต้นไอที เวลา สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น เช่นเดิมค่ะ ต้นเองก็ไม่ได้ลงคลิปมาเสียหลายวันหลายเวลาด้วยสาเหตุติดภารกิจอย่างมากมาย ดังเช่นเคยค่ะ มาถึงวันนี้ก็ต้องรีบทำปุ๋ยสูตรแบบเร่งด่วนในการบำรุงบอนสีที่เลี้ยงนอกตู้กันเลยทีเดียวค่ะ ทุกท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่าบอนสีทุกกระถางที่ต้นเลี้ยงไว้นอกตู้อบ ตั้งโชว์ไว้หน้าบ้านนี้ มีใบดก ใบใหญ่ แข็งแรง เป็นพุ่มเป็นกอ สวยงามจริงๆเลยค่ะ การที่จะปลูกบอนสีและต้นไม้ให้โตเร็วสวยงามแบบนี้ได้ จำเป็นต้องมีดินปลูกที่มีสารอาหารและแร่ธาตุที่บอนสีรวมถึงต้นไม้ทุกชนิดที่ต้องการ จะต้องมีการใส่ปุ๋ยบำรุงบอนสีและต้นไม้ตามกำหนดเวลาอยู่เสมอ ยิ่งการปลูกบอนสีและต้นไม้ในกระถาง การใส่ปุ๋ยตามกำหนดเวลาเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยค่ะ เพราะบอนสีและต้นไม้ไม่มีโอกาสจะไปหาสารอาหารและแร่ธาตุที่สำคัญจากในดินได้โดยตรง ดังนั้นการใส่ปุ๋ยเพื่อบำรุงบอนสีและต้นไม้ตามกำหนดเวลาจึงจำเป็นมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมส่วนผสมวิธีการทำรวมถึงวิธีการใช้ปุ๋ยสูตรที่ทำง่ายๆพร้อมกันเลยค่ะ ส่วนผสมสูตรบำรุงบอนสีในวันนี้ หนึ่ง นมจืดค่ะ จะเป็นนมจืดที่เป็นกล่อง หรือจะเป็นนมจืดที่เป็นกระป๋องก็ใช้ได้เช่นกันค่ะ ปริมาณที่ใช้วันนี้ สองร้อย มิลลิลิตร ที่ใช้นมจืดค่อนข้างเยอะ เพราะว่าต้นทำปุ๋ยสูตรนมจืด ปุ๋ยแบบชนิดเข้มข้น ใช้กับบอนสีและต้นไม้ทุกชนิดแบบยกสวนเลยค่ะ ซึ่งในนมจืดนี้อุดมไปด้วยสารอาหารและแร่ธาตุที่จำเป็นต่อบอนสีรวมถึงต้นไม้ทุกชนิด มีธาตุฟอสฟอรัส มีธาตุแคลเซียม และธาตุอื่นๆอีกมากมาย ส่วนผสมที่สอง เครื่องดื่มสปอนเซอร์ ในเครื่องดื่มสปอนเซอร์ ก็จะมีน้ำตาลกลูโคส ซึ่งเป็นน้ำตาลโมเลกุลเดียว น้ำตาลโมเลกุลเดียว พืชสามารถนำไปใช้ได้เลย ไม่ต้องผ่านขบวนการหมักให้เปลืองเวลาค่ะ ปริมาณที่ใช้ให้ใช้เครื่องดื่มสปอนเซอร์ หนึ่งช้อนโต๊ะ เสร็จแล้วให้คนส่วนผสมทั้งหมดให้ละลายเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ หลังจากนั้นให้ผสมกับส่วนผสมที่สามนั่นก็คือน้ำเปล่า ปริมาณที่ใช้ใช้น้ำเปล่า สิบถึงยี่สิบ ลิตรได้เลยค่ะ ปุ๋ยสูตรนี้สามารถใช้ได้สองวิธี หนึ่ง ราดรดที่โคนต้น ให้นำสารละลายปุ๋ยที่ได้ราดรดไปรอบๆกระถางปลูกน้องบอนสีที่ปลูกนอกตู้ได้ทุกกระถางเลยค่ะ วิธีการใช้ปุ๋ยวิธีที่สอง ฉีดพ่นทางใบค่ะ คำแนะนำในการฉีดพ่นให้ฉีดพ่นบนใบใต้ใบรวมถึงที่ดินปลูกน้องบอนสี สำหรับเวลาในการฉีดพ่นแนะนำให้ฉีดพ่นช่วงเช้าไม่เกินเก้าโมง เพราะเป็นช่วงที่ปากใบบอนสีรวมถึงต้นไม้ทุกชนิดเปิดปากรับปุ๋ยได้เต็มที่ค่ะ ความถี่ในการใช้ปุ๋ยสูตรนี้แนะนำให้ใช้หนึ่งครั้งต่อสองสัปดาห์ค่ะ เมื่อราดรดหรือฉีดพ่นทางใบเสร็จแล้วทิ้งไว้ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงแล้วทำการรดน้ำ ข้อดีทางอ้อมสำหรับการรดน้ำจะช่วยชำระล้างสิ่งตกค้างที่พืชรวมถึงบอนสีไม่สามารถนำไปใช้ได้ออกไปทำให้บอนสีและต้นไม้ทุกชนิดของเรามีความแข็งแรงและไม่เป็นโรคง่ายค่ะสำหรับท่านใดที่ใช้ปุ๋ยสูตรนี้ไม่หมดแนะนำให้กรอกใส่ขวดเก็บไว้ใช้ในครั้งต่อไปเก็บไว้ในตู้เย็นค่ะ เสร็จเรียบร้อยสำหรับการบำรุงบอนสีในวันนี้จากรายละเอียดทั้งหมดที่ต้นได้กล่าวมาหากท่านผู้ชมใช้ปุ๋ยสูตรนี้แล้วจะทำให้บอนสีและต้นไม้ของท่านผู้ชมที่ปลูกไว้ที่บ้านมีใบดกใบใหญ่แข็งแรงไม่ทิ้งใบง่ายเป็นพุ่มเป็นกอสวยงามมากๆเลยค่ะลองทำดูนะคะ ข้อดีอีกอย่างสำหรับปุ๋ยสูตรนี้สามารถนำไปฉีดพ่นต้นไม้ทุกชนิดที่กำลังติดดอกออกผลด้วยสรรพคุณและประสิทธิภาพของปุ๋ยสูตรนี้จะทำให้ต้นไม้ของท่านผู้ชมติดดอกออกผลแถมยังมีขั้วเหนียวแข็งแรงไม่หักง่ายค่ะ ถ้าหากบอนสีรวมถึงต้นไม้ทุกชนิดที่ท่านผู้ชมปลูกไว้ที่บ้านมีกิ่งก้านลำต้นใบไม่แข็งแรงใบเล็กทิ้งใบง่ายไม่เป็นพุ่มเป็นกอดูคลิปนี้แล้วทำตามได้เลยค่ะ ต้นเองก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับท่านที่มีใจรักในการปลูกทุกท่าน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อที่จะแจ้งเตือนคลิปดีๆมีสาระทางช่องคุณต้นไอที Channel ค่ะฝากกดติดตามเพจและช่อง TikTok คุณต้นไอที Channel ด้วยนะคะขอบพระคุณมากค่ะหากท่านใดมีคำถามคอมเมนต์ใต้คลิปหรือจะเข้าไปพูดคุยกันในเพจคุณต้นไอที Channel ได้เลยค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขในการปลูกต้นไม้ทุกชนิด เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่า ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบพระคุณค่ะ